ที่หนูชอบนะคะ ทุกคนขาแต่มันก็เป็นแนวทางนะคะ ไม่มีใครรู้มันจะออกอะไรนะทุกคนขา หนูเป็นสิ่งที่หนูชอบเท่านั้นนะอ่ะงวดนี้หนูชอบ24มีใครชอบบ้าง มีพี่คนหนึ่งบอกว่า แม่วัฒนาบอกว่า ชอบค่ะ24ตามทุกงวดค่ะ จริง ๆ แล้วการตามอ่ะแม่ไม่ผิดนะคะ ตามได้ตามไปก่อนนะคะ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาท นะคะ ทุกคนค่ะบางคนอ่ะมีเงินอยู่แล้วเนาะ ตามเขาก็ไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นความชอบหรือความพอใจของแม่แม่ที่ คุณแม่อยากจะตามเองนะคะ หนูเนี่ยคุณแม่หนูซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ทุกงวด 2442 นะคะ แต่งวดนี้นะคะ มันตรงกับวันเกิดหนู คุณแม่ค่ะ 3,700 ท่านสวัสดีค่ะ วันนี้ขอคนดูสัก 5,000 คนพอนะแม่นะ ฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดหน่อยค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วคุณแม่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน 300 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะแจกให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 คนแน่นอนนะคะ แจกเต็มเต็มที่เลยนะคะ อ่ะทุกคนค่ะ add ไลน์หน่อยนะ ฝากเพิ่มเพื่อนหน่อยนะคะ คนที่เพิ่มเพื่อนเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะอ่ะทุกคนค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ24เป็นอะไรที่หนูชอบแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ทุกคนค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ออกวันที่เท่าไหร่ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่ามี ตัวไหนเด่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะให้แคปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนใจเย็นๆนะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะหนูเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนว่างหมดแล้วนะคะ ไม่มีงานที่จะทำแล้วนะคะทำกับข้าวให้สามีภรรยาที่บ้านกินหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะ เปิดไว้ค่ะ เปิดไว้แล้วตั้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสามีด่านะคุณแม่นะ4,000 คนดูสวัสดีค่ะ สวัสดี 4,000 คนดูหนูขอดูสักครู่ค่ะว่าหวยออกวันจันทร์ตัวอะไรจะเด่นสักครู่นะคะ หวยออกวันจันทร์ตัวอะไรจะเด่นสักครู่ค่ะ หวยออกวันจันทร์มีอะไรจะเด่น เด่น7อะ
อืม
หวยออกวันจันทร์เด่น7อะแม่ แม่คิดดูสิหวยออกวันจันทร์เด่น7คุณแม่ว่ามี7ไหมใครบอกมีใครคิดว่ามีพิมพ์คำว่ามีขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะชอบค่ะน้องบอลขอให้ปังค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ 4,100 ท่านคุณแม่ขาใครชอบ7บ้างงวดเนี้ยเด่น7อ่ะแม่ วันจันทร์เด่น7อ่ะ7มาไหมแม่คุณแม่แต่หนูจะบอกเดี๋ยวหนูจะบอกอีกแป๊บนึงก่อนว่า7จะคู่กับ7อะไรจะสวย คุณแม่ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะ ฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวหนูแจกให้คนละ300 บาทคุณแม่ขาใครชอบ7บ้างงวดนี้ใครชอบ7บ้างคุณแม่หนูชอบ ถามว่าชอบ7ไหมเดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูเอาเลขดังๆมาออกเอาเลขดังๆมาบอกนะคะแต่รัฐบาลไทยนะคะทุกคนขาหนูย้ำไว้ก่อนเลยนะคะว่าหนูลงใน TikTok นะคะตั้งแต่วันที่20นะคะตั้งแต่ที่ยังไม่มีใครให้นะคะตั้งแต่วันที่20ค่ะทุกคนค่ะช่วยกันกดแชร์คนละ3แชร์ได้ไหมคะหนูขอคนละ3แชร์ลงกลุ่มแนวทางใครไม่มีกลุ่มแนวทางแชร์ลงหน้าเฟซให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณมากๆค่ะกดไลค์กดหัวใจขึ้นมารัวๆเลยนะคะทุกคนค่ะใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะคุณแม่นะใครไม่ชอบหนูไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าหนูนะคะรักทุกคนนะคะไม่ว่าคนที่เกลียดหนูหรืออะไรหนูก็แล้วแต่นะคะหนูถูกสอนมาว่าหนูนะคะใครที่เกลียดเราไม่จำเป็นต้องเกลียดตอบนะคะยิ้มกับปัญหาทุกอย่างนะคะยิ้มกับทุกคนนะคะที่เขาไม่ชอบเราดีกว่านะคะทุกคนคะหนูไม่เคยด่าใครเลยนะคะแต่มีครั้งเดียวที่หนูด่าแล้วหนูร้องไห้เมื่อวานหรือวันก่อนนะที่เอาปู่หนูไปด่านะคะนั้นหนูร้องไห้จริงนะคะหนูแบบ ทนไม่ไหวจริงๆอันนั้นหนูถึงด่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาร้องไห้ด้วยมาออกมาด้วยความสงสารปู่ด้วยความเมตตานะคะหรือว่าด้วยความศรัทธาของเราเองนะคะนั่นแหละคือหนูร้องไห้ตรงนั้นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอันทุกคนค่ะ ใครชอบ7อะไรลองพิมพ์ขึ้นมาหน่อยชอบ72มากค่ะ72จะออกซ้ำเหรอแม่72จะออกซ้ำไหมแต่หนูคิดว่านะคะถ้าไม่มีอะไรผิดถ้าติดเบิ้ลนะคะทุกคนขาฟังหนูนะถ้าจะให้ติดเบิ้ลหนูให้ไปที่11ค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าติดเบิ้ลเบิ้ลไม่ออกมากี่งวดละขอดูรัฐบาลไทยย้อนหลังได้ไหม พิมพ์หน่อยว่ารัฐบาลไทยย้อนหลังออกอะไรบ้างอยากรู้ว่าเบิ้ลไม่มากี่งวดแล้วถ้าครบ7งวดปุ๊บมีเบิ้ลทันที ถ้าครบ7งวดเมื่อไหร่มีเบิ้ลทันที add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะเจ๊บอลให้ตั้งแต่วันที่20แล้วจ้านะคะวิ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดี 4,600 คนดูค่ะทุกคนค่ะ 4,600 คนดูเนี่ยฝากแชร์คนละ3แชร์ได้ไหมคะกดไลค์กดหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะทุกคนกดไลค์กดหัวใจขึ้นมาหน่อยรักเจ๊บอลมากค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่รักหนูนะคะใครชอบ7อะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะชอบ7667มากจ้านะคะเดี๋ยวหนูดูสักครู่นะคะหวยออกย้อนหลังนะคะทุกคนค่ะหนูอยากรู้ว่า เบิ้ลกี่งวดแล้วนะคะที่ไม่ออกสักครู่นะคะ เบิ้ลกี่งวดแล้วที่ไม่ออก เกิน7ติดเบิ้ลเลยค่ะทุกคนค่ะติดเบิ้ลไป100ค่ะ ติดเบิ้ลไป100ค่ะทุกคนค่ะย้ำก่อนนะคะว่าใครที่ยังไม่มีที่ซื้อที่แทงลิงก์ที่ปักหมุดรับรัฐบาลไทยไม่มีอั้นค่ะย้ำก่อนนะคะถ้ามาจากเจ๊บอลเนี่ยไม่มีอั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฟาดเลยค่ะแม่ฟาดเลยลิงก์ที่ปักหมุดไป ดูแป๊บค่ะ งวดที่ไหนแป๊บนึงนะพฤศจิกา
อืม
อุ๊ย แป๊บนึงนะพฤศจิกา1พฤศจิกางวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
อืม
งวดของปีที่แล้ว404แล้วก็40 4004เด้งบนล่าง
อืม
2,000 กิโลหรือว่า 1,500
1,500 1,500 20,000 2,000อีกได้หมื่น
ฝาก add ไลน์หน่อยค่ะ 4,900 คนดูสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครอยากวิ่งอยากลอยนะคะ7
ระวังระวัง
ใครอยากวิ่งอยากลอยฟัน7ค่ะงวดนี้ ใครชอบตามนะหรือว่ากลัวโดนดราม่าจังเลยคุณแม่หนูกลัวโดนดราม่านะว่าเอาเลขดังๆมาออกหนูขอไม่พูดได้ไหม อุ๊ย คุณ
เอียง ทำไม
แป๊บหนึ่งหนูเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนขาฟังหนูนะ ไม่เอา7ละ
อืม
ไม่ฟัน7ละเดี๋ยวโดนดราม่าว่า เรียกลุงเรียกดังนะคะแต่ฟันที่เลข3ค่ะพิมพ์ขึ้นมา รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกา2564ขอฟันที่เลข3ค่ะพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ขอฟันที่เลข3ค่ะสวัสดี 5,100 คนดูนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยคนดู 5,000 แล้วว่าเลิศ <laughs> เลิศค่ะคุณแม่อ่ะคุณแม่ขาขอฟันที่3ชอบนางมากขอบพระคุณแม่มากๆค่ะคุณแม่ยุพานะคะหนูก็รักแม่นะหนูก็ชอบแม่เหมือนกันนะคะหนูชอบทุกคน 5,000 คนเนี่ยหนูชอบทุกคนนะคะอาจจะมีบางคนหรือว่า10คน20คน100คนนะคะอาจจะไม่ชอบหนูแต่เข้ามาดูไม่เป็นไรค่ะหนูเห็นทุกคนค่ะ เห็นทุกคนแต่หนูไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่ามาชอบหนูนะคะต้องชอบหนูนะทุกคนนะทุกคนต้องชอบหนูต้องรักหนูนะถ้าไม่รักหนู เจอกันอย่างเงี้ยไม่มีค่ะนะคะไม่ได้เราไม่สามารถบอกได้นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ชอบหนูไม่เป็นไรถ้าเข้ามาดูหนูแล้วทำให้หนูมียอดคนดูเพิ่มก็โอเคขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะทุกคนงวดนี้ฟัน3เลยค่ะ งวดนี้ฟันที่เลข3แล้วหนูจะบอกว่าอะไรควรมาคู่กับ3อะไรควรมาคู่กับ3นะคะเดี๋ยวหนูจะฟันให้นะคะฟัน3ชอบ30จ้าเจ๊บอลอุ้ย3003ต้องมาค่ะมีแต่คนชอบ03ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
คุณแม่ฟัน3ขึ้นมาค่ะ add ไลน์หน่อยค่ะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูแจกคนละ300นะคะใคร add ใครเพิ่มเพื่อนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ
อืม อืมอีกนิดนึงค่ะ300ขอหน่อย
จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะฟังหนูนะ ทุกคนฟังหนู ทุกคนฟังหนูนะคะฟัน3พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ 5,400 คนดูสวัสดีค่ะฟัน3ค่ะทุกคน ฟัน3ฟัน3อุ้ยทำไมสึก <coughs> เฟิร์นขอน้ำหน่อย มีใครชอบไหมใครไม่ชอบ3ไป7ก็ได้นะไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันนะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็อยากฟัน7เพราะมันมี7อะแม่นะคะหวยออกวันจันทร์มี7รักน้องบอลมากค่ะขอบพระคุณพี่เมมินค่ะชอบค่ะน่ารักขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกความชมนะคะขอบคุณทุกคำชมขอบคุณทุกคำติชมทุกอย่างเลยนะคะหนูจะนำไปปรับเปลี่ยนและแก้ไขนะคะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะอะไรที่มันไม่ดีที่หนูออกจากปากหนูไปหนูขอโทษขออภัยนะคะอ่ะทุกคนค่ะฟัน3งวดนี้ชอบ นะคะชอบส่วนตัวนะคะทุกคนค่ะ73กับ78เพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะ 5,400 คนดูจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูเลยด่วนนะเดี๋ยวหนูจะแจกแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวหนูจะเริ่มแจก3คนละ300แล้วนะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 ชอบ73กับ78 3ตัวพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะคะฝากกดไลค์ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วฝาก กดไลค์คลิปวิดีโอหนูนะคะทุกคนค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดหนูแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์คนละ3แชร์ทุกคนค่ะใครพร้อมแคปแล้วใคร พร้อมฟัง3ตัวเม็ดเดียวแล้วพิมพ์คำว่า พร้อมขึ้นมาค่ะ
62 คน
นะคะ add ไลน์หน่อยนะแม่นะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดหน่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยนะคะถูกใจมากค่ะ73กับ78เอ๊ะแม่อย่าพึ่งนะคะมันเป็นเลขที่หนูไปแก้บนตั้งแต่วันที่20นะคะทุกคนค่ะแต่หนูให้ใน TikTok วันที่20เลยนะคะแล้วใน TikTok นะคะช่องไบทีวีขอบพระคุณมากๆนะคะที่นำเสนอข่าวหนูนะคะลงเว็บนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและ ช่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะช่องต่างๆที่หนูยังไม่เห็นเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตามนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่นำเสนอข่าวหนูนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะหนูก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายในเรื่องนี้นะคะให้ทุกคนนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยอาจจะหมดแล้วนะคะวันนี้หนูมาช้านิดนึงนะคะทุกคนค่ะแต่ไม่เป็นไรใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมค่ะกดไลค์ขึ้นมาขอหัวใจและกดไลค์ขึ้นมารัวๆจ้ะคุณแม่ กดไลค์และถูกใจขึ้นมารัวๆให้หนูเลยนะคะฝาก add ไลน์หน่อยคุณแม่ขาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะทุกคนค่ะตอนนี้คน ฝากกดติดตามด้วยฮานอยหนูก็ปังนะหนูจะบอกฮานอยหนูก็ใช่ย่อยนะแม่นะ อ่ะช่วยกันกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะและกดหน้าวาวขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะทุกคนค่ะโอเคไหมนะคะฝากไปติดตามดูก่อนนะคะยังไม่มั่นใจในตัวหนูไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะบางคนอาจจะเข้าเพิ่งมาเห็นหนูใหม่นะคะ บางคนเพิ่งจะเห็นหนูนะคะแต่ก็ฝากติดตามฝากดูเป็นแนวทางไปก่อนถ้ายังไม่พร้อมและยังไม่มั่นใจในตัวหนูนะคะก็ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนว่าหนูจะเป็นยังไง ฝั่งนู้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะคะหนูนิสัยเป็นยังไงนะคะบางคนอาจจะยังไม่ชอบหนูบางคนอาจจะเพิ่งเห็นหนูครั้งแรกแต่บางคนอาจจะติดตามหนูมานานแล้วรักหนูมากๆอะไรก็ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ฝากดูฝากติดตามก่อนนะคุณแม่นะอ่ะใครพร้อมแล้วบ้างคะพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยกดไลค์กดถูกใจขึ้นมารัวๆเลยจ้ะ กดไลค์กดถูกใจขึ้นมารัวๆค่ะขอ 5,000 ไลค์นะคุณแม่นะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนิดนึงนะคะใครอะ
จงเจ
ใคร add ไลน์นะคะทุกคนค่ะวันนี้ได้คนละ300เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะสุ่มแจกเลยนะคะอ่ะทุกคน กดไลค์กดถูกใจขึ้นมาเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564นะคะ3ตัวได้แก่8 7แล้วก็3ค่ะ2ตัวเน้นๆอยู่ที่73และ78พิมพ์ขึ้นมาค่ะ